ปฏิจจสมุปบาท สิบสอง องค์ที่สาม วิญญาณ วิญญาณในปวัตติกาล หมายถึง วิญญาณฐีติสี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน องค์ที่สาม ของปฏิจจสมุปบาทคือวิญญาณ ซึ่งวิญญาณในปวัตติกาลนี้ หมายถึง วิญญาณฐีติสี่ อันได้แก่ หนึ่ง วิญญาณที่ตั้งอยู่ในรูป สอง วิญญาณที่ตั้งอยู่ในเวทนา สาม วิญญาณที่ตั้งอยู่ในสัญญา และ สี่ วิญญาณที่ตั้งอยู่ในสังขาร วิญญาณฐีติสี่นี้คือวิญญาณขันธ์ เป็นวิญญาณในปวัตติกาล ไม่ใช่ปฏิสนธิจิต ปฏิสนธิวิญญาณ ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในปฏิสนธิกาล ที่เป็นองค์ที่สิบในปฏิจจสมุปบาท คือชาติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น วิญญาณทั้งหลายก็เกิดขึ้นมารับรู้ผลของกรรมที่เคยได้กระทำกรรมมาก่อน หรือวิญญาณเกิดขึ้นมารับรู้การเสวยวิบากกรรมนั้นๆ เมื่อวิญญาณขันธ์เกิดขึ้นมารับรู้อารมณ์จากรูป ก็เกิดรูปขันธ์ขึ้นมา เมื่อวิญญาณขันธ์เกิดขึ้นมารับรู้อารมณ์จากเวทนา ก็เกิดเวทนาขันธ์ขึ้นมา เมื่อวิญญาณขันธ์เกิดขึ้นมารับรู้อารมณ์จากสัญญา ก็เกิดสัญญาขันธ์ขึ้นมา เมื่อวิญญาณขันธ์เกิดขึ้นมารับรู้อารมณ์จากสังขาร ก็เกิดสังขารขันธ์ขึ้นมา มโนธาตุนี้หมายถึง เวทนา สัญญา และสังขาร วิญญาณที่ตั้งอยู่ที่มโนธาตุจึงเรียกว่า มโนวิญญาณธาตุ ที่กล่าวมานี้คือ กระบวนการการเกิดขันธ์ห้าขึ้นมา หรือการเกิดนามรูปขึ้นมานั่นเอง ดังนั้น ถ้าไม่มีวิญญาณขันธ์ ก็จะไม่มีการรับรู้อารมณ์ต่างๆ ขันธ์ห้า นามรูป ก็จะไม่เกิดขึ้น เช่น ในอสัญญาพรหม ที่มีเพียงกรรมชรูป ไม่มีวิญญาณขันธ์เกิดขึ้นมารับรู้อะไรเลย ซึ่งอยู่ในภวังค์ตลอดเวลา ตลอดอายุไข ห้าร้อยกัป ดังนั้น ในอสัญญาพรหม จึงไม่มีปฏิจจสมุปบาท อาการยี่สิบเกิดขึ้นมาเลย ตลอดอายุไข ทีนี้ก็กลับลงมาดูวิถีจิต ที่เกิดจากปฏิจจสมุปบาท หรือเกิดวงจรการสร้างกรรม กิเลส วิบาก ในมนุษย์เรานี้ เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณเกิดขึ้นมา สังขารในปฏิจจสมุปบาท หมายถึงเจตนาเจตสิก ที่เกิดขึ้นร่วมกันกับ เหตุต่างๆ เหตุใดๆก็ได้ในหกเหตุนั้น สังขารนี้จึงหมายเอา อภิสังขารสาม อันได้แก่ หนึ่ง อปุญญาภิสังขาร คือเจตนาเจตสิก ที่เกิดขึ้นร่วมกับอกุศลจิต สอง ปุญญาภิสังขาร คือเจตนาเจตสิก ที่เกิดขึ้นร่วมกับ กามาวจรกุศลจิต และรูปาวจรกุศลจิต สาม อาเนญชาภิสังขาร คือเจตนาเจตสิก ที่เกิดขึ้นร่วมกันกับ อรูปาวจรกุศลจิต ซึ่งเป็นกุศลที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ดังนั้นวิญญาณในปฏิจจสมุปบาท จึงหมายถึง อกุศลจิต มหากุศลจิต และ มหคตกุศลจิต ส่วนการรับรู้หรือวิถีจิตอื่นๆ เช่น กิริยาจิต และวิบากจิต ที่เกิดขึ้นมาไม่จัดว่าเป็นการเกิดปฏิจจสมุปบาท หรือการสร้างกรรม เพราะไม่มีเจตนาเจตสิกเกิดขึ้นมาร่วมด้วย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วในปุถุชน เมื่อได้เสวยวิบากกรรม ก็จะมีความชอบและไม่ชอบในผลของกรรมนั้นตามมา นั่นคือเกิดความโลภ ความโกรธ ความหลง ตามมาหลังจากเสวยวิบากกรรมนั้น จึงได้เกิดอภิสังขารสามจากตัณหาสามนั้นตามขึ้นมาอีก ก็จะทำให้วงจรปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด จึงทำให้จิตเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏหรือเกิดการสร้างภพสร้างชาติอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ที่กล่าวมานั้นคือการเกิดขึ้นของวิญญาณในปวัตติกาล ถ้าเป็นการเกิดขึ้นของวิญญาณในปฏิสนธิกาล ก็จะไปเกิดปฏิจจสมุปบาทองค์ที่สิบ คือชาติ หรือการเกิดในภพชาติใหม่ จากปฏิสนธิจิต ปฏิสนธิวิญญาณ เข้ากับกรรมชรูป โดยมีปฏิสนธิจิตสิบเก้าแบบได้แก่ สันตีรณะอกุศลมหาวิบากจิตหนึ่งแบบ สันตีรณะกุศลมหาวิบากจิตหนึ่งแบบ มหาวิบากจิตแปดแบบ และมหคตวิบากจิตเก้าแบบ รวมสิบเก้าแบบ ซึ่งเป็นการไปเสวยวิบากกรรมในภพชาติใหม่ ซึ่งเป็นผลมาจากการกระทำกรรมต่างๆเอาไว้นั่นเอง โดยมีภพสามหรือคติห้าหรือสัตตาวาสเก้าหรือวิญญาณฐีติเจ็ดกับอายตนะสองอย่าง เป็นสถานที่ที่ให้ปฏิสนธิจิต ปฏิสนธิวิญญาณและกรรมชรูปไปเกิดใหม่ ตามเวรตามกรรม หรือตามวิบากกรรมเหล่านั้น ขอความสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านครับ